อันนี้กระตุกน้ำนี่แหละที่เหลือเอาออกมา
แข็งอะไรแบบนี้นะ ฮะ กระปุกน้ำ
หาที่เราตอนนี้ได้
อ้าแม่คือว่าแข็งอะไรนี่นะ ผ้าอันหนึ่งเลยดอนห้าดูผ้านะดอน อันนุ่นนะ
ผ้ากับของอัน
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงเด้อเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้องมื้อนี้ เป้จะแกะ ก็เริ่มแม่ซาน
จาน
<laughs> ซานพ่อแม่พี่น้องแกะซานสิแกงใส่เขตหนายามแลงพี่น้องเอ้ยนี่
เนี่ย
น้องนุ่นเพิ่นก็ตำมะคุงพี่น้องแกะซานก่อนยังกินตำมะคุงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
มะคุงลี่ก่อนวะ
เรียกหม้อ
เจ้าจะเจอจะมีแกะปะดอน
มาชิมเลยค่อยแล้วแบบนี้
เจอพ่อแม่พี่น้องมาแกะซานเอานะแม่แม่
แม่พี่น้องเออแกะจานสบายดี
<laughs> นี่พี่น้องอันนี้ต้าวพี่น้องเอ้ยนี่
แกะจานแกะสาวละ
เป็นต้าวอ้าวมันคือแซ่บแท้นี่เป็นต้าวพี่น้องเอ้ย
แกงชื่อ เกดยามแหลง
แสงแดดเนาะ วันนี้คุณแม่ผมจะทำเมนูแกงเต่ากับซานไส้ <laughs> ใช่อันนั้นพี่น้องใช่เขตหนาพี่น้องเอ้ย
ฉันแกะเลย
ช่วงนี้ได้กินแต่เขตพี่น้องช่วงยามแลงไปก้านพี่น้องเขตหนาหลายหลาย ไปขุดก็ได้ไปก้านก็ได้ยามนี่พี่น้องเอ้ย ยามหนาแห้งได้กินกบนะแม่เนาะกินปลา นี่พี่น้องแข็งอะไร มันเป็นอะไรคือแสบนะ แสบตอนเด้อ
ชานเลยนั่นวาย
ลืมไม่ได้ละ เอามือแกะเป็นนั่นนะ มาเด้อพี่น้องมาแกะซานนำกันเด้อ มาแกะซานนำกันยามแลง อ้อมอ้อมสุกแล้วก็แกงใส่เขตพี่น้องเอ้ย เย็นน้ำอ้อแล้วก็เนาะแม่เนาะอ้าเอ็ดวุ่นๆตำข้าวเบอร์เซอร์คักขนาดพี่น้องเอ้ย
มันไม่หนอกระโต
เขาว่าเปิดกันแม่ เก็บผัก โอ้เก็บผักกับห้องท่ามาลายอาน้อยอีก <laughs> หล่มแม่งหล่มมัดมือเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ จะเป็นผู้ชอบเนาะก็เป็นผู้แก้ได้ไหมนะ คือมือหวาน นี่พี่น้องวิธีแกะซานเอามือแกะก็ได้ เล็บแห้งนิ่มอีก อืมตำหุ่งคือเตะดังค่ะกะลีนุ่น แกะแล้วอยู่บ่ซานนี่วะ
กินก็ดาเมาก็ลือ
เนาะ เป็นหวัดเป็นไอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้อากาศเย็นหนาวพี่น้อง บรรยากาศเปลี่ยนทุก ทุกเวลาทุกที่ มีจะว่าเลยพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนตลอด มื้อนี้ทั้งลมทั้งเย็นทั้งหนาวเฮากันเลย อ่าๆป้อนหมา ดอนนะ เด็กค่อยซ้อมโตพี่น้องเอ้ย มีแมวมีหมา มีเธอโชคลาภจากเธอเนาะปีใหม่นะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว
มันจะมาตั้มกับมะฮุ่งบ่อน
มากินนู่น กินตำบักหุ่งก่อนละพี่น้องเอ้ยแกะบ่ทันแล้วเนี่ยยังบักละลายหนึ่งพี่น้อง มีแต่ซานพี่น้องเอ้ย แม่จะลองแกะแต่ตาเอาชื่อเป็นอะไรแม่
ผมจะเรียนเลยก็คือมันแห้งแล้วว่า
มันคม ซานมันคม
อะไรมันไปคม
เอามากินเร็วๆมาเบิ่งดูหน้าตาเป็นนั่นเหรอ
นี่คือวายเนาะ
น้องนุ่นครับต่ำมาคุ้งพี่น้องเอ้ย เมนูยามแลงว้าวพี่น้อง จดๆเลยพี่น้องตำมะคุ้ง มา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 กินตำมะคุ้งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มามาดอนเท่านั้นเลย <laughs> เปลือทูโมกกินข้าวกะ ปดแน่ กินข้าวก็ถือโมกกระหล่ำคำแค่นุ่นนี่ก็ได้ บ่ได้เรื่องจ้ะปดปดกินข้าวมีจะปดโม หนางนี่พระ เนาะพี่น้อง <laughs> สบายดีได้ไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินตำมะคุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยพันมือเขาได้แม่นี่ก็ได้ หามาดอนนะนั่งนั่นเลย พอดีเลยป่ะดอนอ่านั่งเบิ่งดู เออ ยังตีแหงเด้อกล้องมันสั้น
โอ้มันเป็นยันยันกระตกนั่นแหละ
ยับขึ้นมาพี่เออ
อืม
มีมีเฮ็ดน้องดอนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แปลงหาตั้งกล้องกันฉีกมาจากบาท โคตรแซ่บเลยพี่น้อง อืมสบายดีด้วยดอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่ามาพี่น้อง อืมเห็นเป็นนั่นก็ได้ มาเด้อมาเด้อกินตำมะคุ้งนำกันยามแลง ลมก็แห้ง โอ้ไปเนาะ เชียงบ่ใต้เขาป่ายเพิ่นนะ นะ อืมหลบไปเลยพี่น้อง <laughs> แม่กินเพชรไม่ได้พี่น้องเอ้ย พักแก้มเฮากะ อาพักมาจะชูนไปแล้วพี่น้องเอ้ย พักวงมันโป่งไม้เนาะ พอได้เก็บ จำน้ำจะ กินตามมงแล้วครับตอนแรกเป็นการ กินแกงซาน เจอเขตหนาแซ่บรส เอ็ดนุ่นๆมาเนาะ ดำข้าวเบอร์เชอร์ได้ละเอ็ดนุ่นๆแซ่บนะ
พูดเอามาผักบุ้ง
อ๋อตอนไหน
มันก็เอาเนาะ
เช้านี้
มาหุ้ง เอามีรถต่อแล้ว
เนาะ
เป็นได้เหรอมาหุ้งเลย มันถัง อ่ะไม่จำไม่จำไม่เลย
มีแม่เตียงหรือไทยกันอยู่ในลูกนะ
อ่ามันก็ไม่ผ่าน
จะชื่อเหรอแม่ประแดดหนูเขาเลย
ว่าจะสิ
จะชื่อ
ไปมา
หนูเนาะ
ตัวนี้ แล้วก็กระชาก
เห็นบ่นุ่นจะแกะนะ พี่น้องเป้ก็กินตำมาคุ้งแล้วนะพี่น้องแล้วก็มาแกะซานคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ น้องนุ่นเอ็ดเพชรเรียรอพี่น้องฮีดาดฮีดาดไพหมัน <laughs> จนบอล <laughs> จนบอลน้องร่อนนั่งอยู่ซื่อๆพี่น้องอย่าให้อย่าห้องเป็นแต่กล้องไง <laughs> โยได้ไหม มันคือเพชรดีอร่อยหนุนเอ็ดนะปู้เนี่ยออดปู้ได้ไหม เออเพชรอะไรพี่น้องไอ้น้องนุ่นเฮาเอ็ดนะ เพชรเพชรแม่เฮาก็จนนี่ร้านหาดจนเอาน้ำมาตั้งไว้ในพี่น้องไอ้กระโทน้ำแม่เฮา เอาแกะตากันบัดนี้ เป็นอยู่ว่านุ่นจะแกะตามาเบิ่งพี่น้องน้องนุ่น
โอเคนี่
น้องนุ่นเขาแกะตาเออในนั้นแล้ว <laughs> อย่าโกเด้อพี่น้อง <laughs> กิมูเตกิมูเต แม่เอาแห้งกระเต็กพี่น้องเวลากินเพชรไม่ได้ นุ่นเนี่ยนะรีรอเอ็ดบลเพชรบานั่น นี่เด้อมาได้ซ่อมครับ อืมกูจะน้ำตาเตะน้ำตาเตะ <laughs> นี่พี่น้องวิธีแกะแกะซานเด้อพี่น้อง บี้ทั้งถึงมันลงมาพี่น้อง เป้เอามือแกะพี่น้อง ง่ายๆพี่น้องเลย หล่มแห้งเลยพี่น้อง ยังไม่แล้วจะได้กับหล่มอยู่คนนึง แกะซานยังไม่ทันแล้วพี่น้อง พากันไปเฮ็ดกินตามมาพุ่ง เพชรไผ่เพชรหมัน เสียง เสียงเพื่อนน้องโอ้ คำหาลัดทงไล่โง่ไล่ขวายบ่ อ่าเป็นวัดพี่น้องเอ้ยกินตามมาพุ่งเป็นเพชรแห้งเป็นวัดซ้ำตืม
มันติดกิโลเลย
กูบ้าจะตี้มาห้องนะนน
แมนบาว
เมื่อไร
เขาอยู่ที่มันว่าเขาการเขตคือ
พี่หลา
ตา
มันไปปะ
เขาเก๋เขาหลี
แม่
มันเหม่อ
ตาชูฮาว
มันเหม่อแล้วบอกไม่แม่นมันอยู่บ้าน
อะไรเอ้ยเลยฮาวตามทำ
พี่น้องเอ้ยแม่หาจนเป็นวาดกินตามมาพุง นุ่นนี่นาตามเพชร ก่อนยังเป็นวัดละ แมว
หาวิยาจะถือกับผิดเนาะ
น่ะ เออปลากั้งขึ้นเห็นว่ามีเห็นปลาปิวปกหน้า กินตามมาพุงกับปลากั้งปิวปกหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้วพอ
ว้าว พ่อยังมีทันมาครับว่าจะลดพอ จะเป็นผู้ซ่อมนะนะเด้อ จะเอาผ้าแกะเนาะ
เอามัน
เอาผ้าเนี่ย เอามือดีกว่านังค่ะ ทำอะไรก็เป็น ก็คนมันเก่ง โซสเต็ปสีมือได้ไหมเด้อกินแกงซานปีแรกพี่น้องแกงซานแกงเต่า ผู้ใดกินเมนูนี่โอ้ยโคตรแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงใส่เขตคาขำแล้วก็
โลน
แกงใส่เขตหนาพี่น้องเขตน้อย ใส่ผักคมหลงโอ้แห้งคักพี่น้องเอ้ย เห็ดวุ้นวุ้นต่ำ ต่ำข้าวเบอร์ใส่แกงวุ้นวุ้นพี่น้องแซ่บคักขนาด แกงเต่าแกงซานเชื่อ เชื่อเขตนี่เนาะแม่เนาะแกงใส่กระดูกแห้งแซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวก็
มัก อ่าแกงเสือไก่แม่หาไก่หาไก่
ใครจะจับได้บ่
แกงเสือไก่อาหารหลักพี่น้องแห้งคัก แกงเต่าใส่ไก่แกงซานใส่ไก่
เออ
คักขนาดพี่น้องเอ้ย ว่ามาแล้ว อืมอยากแท้เนาะ เมนูอาหารบ้านเฮาแบบนี้ล่ะคักพี่น้องเอ้ยน่าคอยหาอันนี้มา อะไรแกะไปแกะมาก็เย็นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าดำใหญ่เลยตัวนี้ แม่นยังนี่นะนี่ทานอยู่ยังเพชรอยู่บ่ เลยทางนู้น นี่พี่น้องลำใหญ่ตัวนี้ พอแล้วตอน ปียังงานดิ เออเป็ดน้อยมันเอ็ดประกันแม่ ในตารางนะ
ใกล้มันก่อน
ไก่ตอดบ่ ห้าแม่คอดแก้เลยอันเดียว
เฮ้ย
นอสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องจ้านอสุดท้ายแล้วเด้อนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย นอสุดท้ายแล้วก็แรงแล้วพี่น้องเอ้ยแกะแล้วก็สิไปหาหดผักหดหญ้ายามแลงโคกงอโคกขวาเด้อพี่น้องเอ้ย สำเร็จนะจะซ่อม เบิ่งพี่น้องเปิดมันบักลายพี่น้องนี่ เบิ่งสิเก็บเปิดมันจะคานนี่ แม่เอาชอบจะมีถักพี่น้องเอ้ยเอาแกะ ตอนแรกก็จะได้กินเมนูแกงสารใส่ เขตพี่น้องเอ้ยแกงสารใส่เขต
กินโม่ปีละโห
ฮะ
ไม่กิน
เข
โม่
เขตอีโม
อืม
เขตอีโมแม่ว่าแม่เอ้ยอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> เขตอีโม
กินลาวเขาเอากินโม่
คนลาวเขาเอิ้นเขตอีโมบ่
อืม
เออเอิ้นเขตหนา
นี่ เอาไปเป็นเช่นนั้น
บ้าได้ดีพี่น้องเปิดมันนี่พี่น้องเอ้ย มันมีความมัน อืม ดอนดอนมีโคมอ่ะเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ได้ นี่ ได้แกงใส่เขตยำแหลงพี่น้องใส่ข้าวเบอร์ลายลายเอ็ดวุ่นๆพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บขนาดว่าหมานะพี่น้องยังบ่ได้กินเลย อ่าพี่น้องอ่าลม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 บ่อยบ่อย ใจคิดฮอด ใจว่างเปล่าพี่น้องเอ้ย โสดโสดข้ามปีอีกปีนี้ก็ได้ ผ่านไปตามฤดูกาล แล้วเด้อพี่น้องนี่ อาเห็นแต่น้ำ นี่พี่น้องยุบให้เบิ่งนี่พี่น้องลายลายพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าพี่น้องมาเฮานี่เป้กะสิอำลาพาจ้าสำนีเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี บ๊ายบาย
ตายดี